เขาติดอันดับ Top 10 คือติด1ใน10สนามบินขวัญใจชาวโลกนะ
ค่ะ
ไม่ต้องสวยมากไม่ต้องหล่อมากแต่เป็นที่รักมากก็เก๋อยู่นะ
ค่ะ
อืม
จากการประกาศผล
ครับผม
Reader Choice Award 2025 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าได้
ใช่
Top 10 ร่วมกับสนามบินชั้นนำอย่างเช่น ซางกี สิงคโปร์ อิสตันบูลของตุรกี หรือว่าสนามบินนานาชาติในเขตบริหารการปกครองพิเศษฮ่องกง
นี่คือระดับโลกทั้งนั้นที่พูดมานะครับแล้วก็สุวรรณภูมิของเราต้องบอกว่าเราจริงๆไม่ได้ติด
ค่ะ
Top 10 ในเรื่องของ หลายๆด้านเมื่อเทียบกับสนามบินต่างๆที่เราเอ่ยชื่อมาแต่พอพูดว่าเป็นแบบสนามบินที่ได้รับว่าแบบเป็นขวัญใจชาวโลกปรากฏว่าเราติด Top 10 นั่นหมายความว่า อุปกรณ์ Facility เราอาจจะสู้ไม่ได้แต่
ค่ะ
บริการน้ำใจของความเป็นคนไทยพี่ว่าน่าจะยังดี นะครับแล้วก็ ความสวยงามเนี่ยสู้ไม่ได้เลยเอาความเนียบความอะไรต่างๆลงมาแค่เยอรมันก็สู้ไม่ได้แล้วตรงที่พี่อันมาแต่เช่นกันนะฮะ ขนาดพี่อัน โดน immigration ไปชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย เดินเข้ามาแล้วกระเป๋าพี่ยังมาไม่ทันเลย เข้าใจฮะคือพี่ยืนพี่ก็เออ
เออ
เออสุวรรณภูมิของเรานี่ทุกอย่างเร็วมากนะเอาจริงๆเร็วมาก
อ่ะยกต้องยอมรับว่าเร็วมาก
อืมอืมอืม
เร็วมากๆจริงๆเวลาตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยใช้เวลาเต็มที่ก็ถ้าเดินมาจนถึงตรงที่ตรวจเนี่ยหรือว่าใช้เต็มที่ไม่เกิน5 นาทีถึง10 นาที
ครับผมนะครับก็ อันนี้เป็นจากเว็บไซต์ซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นหนังสือนะฮะเป็น magazine ท่องเที่ยวที่โด่งดังมากแต่ปัจจุบันก็กลายเป็นเว็บไซต์เป็นออนไลน์กันไปหมดแล้วชื่อว่า
ค่ะ
Condé Nast Traveler แต่ Condé Nast เนี่ยจริงๆแล้วคนอ่านเขาอะค่อนข้างรักประเทศไทยทำอะไรที่โหวตเรื่องการท่องเที่ยวประเทศไทยติด Top 10 หมดเลย แปลว่ากลุ่มคนอ่านเขาอะ
ค่ะ
ค่อนข้างมีทัศนคติในทางบวก กับประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่า
เขามีรสนิยมนะเนี่ยกลุ่มคนอ่านเขาเนี่ย
เมื่อ เอาประเทศไทยก็น่ารักจริง
Green Morning Show.